สวัสดีครับ พบกับ AKP Custom Wheel ครับ วันนี้พี่ชาย มาเปลี่ยนล้อครับ เป็นรถเชฟ นะครับเชฟ S10 นำเข้าครับพวงมาลัยซ้าย ก็ พี่ชายเขามา บอกว่ารองเท้าเก่ามันดูหวานไปหน่อย วันนี้เลยมาจัดครับ มาจัดล้อ20ล้อ20กว้าง9ครับ ออฟ20ก็รัดกับยาง 33 12.5 ครับ R20 ครับ เป็น MT นะครับ MT เป็นยี่ห้อ S l a ครับ ผ้าใบ 10 ชั้น นี่ครับ ดอกยางก็ โหดๆแบบนี้แหละครับ พี่ชายเขายกมาแล้วนะครับ โดยประมาณก็คือ 3 นิ้ว ใส่ก้อนรองนะครับ แล้วก็ปาดซุ้ม ปาดมาเองครับ ถามว่าใส่แล้วเลี้ยวติดไหมไม่ติดนะครับ ไม่ติดนะ ก็ดูมิติรถข้างๆครับ ทรงรถเป็นทรงอเมริกาอยู่แล้วครับ ก็คือใส่ล้อเข้าไปหน่อยก็เท่มากครับ ตัวนี้เป็นล้อเดิมครับล้อเดิมพี่ชายใส่มาก่อน ครับ ตัวนี้เป็นล้อเก๋งนะครับ5รู ล้อก็จะหุบๆหวานๆหน่อย พอใส่ตัวนี้เข้าไปก็ดูเท่ขึ้นมาเลยครับ ดูโหด พี่บอกว่าดีกว่าเดิมเยอะเลย ก็ขอบคุณพี่ชายด้วยครับผมขอบคุณมากครับ ก็ครับให้ดูรอบๆนะครับ
ดูแลดีมากเลย
<laughs> ก็ถ้าสนใจก็ทักเข้ามาที่ AKP Custom Wheel นะครับ ที่ YouTube หรือว่าแฟนเพจก็ได้ครับ หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ 0969956499 นะครับ ก็วันนี้ขอบคุณพี่ชายมากครับที่มาอุดหนุนครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ